ส่งดาวกลับฟ้า น้องสาวและภรรยากล่าวคำอำลาอ๋อม อรรคพันธ์ครั้งสุดท้าย แอมพีรวัศบวชส่งเพื่อนรักท่ามกลางความอาลัยของเพื่อนๆร่วมวงการ วันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะที่ต้องส่งพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับอย่างอ๋อม อรรคพันธ์เดินทางสู่ท้องฟ้าหลังจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจในวัย 39 ปี โดยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันจัดพิธีฌาปนกิจของพระเอกหนุ่มโดยมีเพื่อนในวงการไปร่วมส่งเขาทั้งน้ำตาแต่ที่บีบหัวใจสุดๆก็คงเป็นครอบครัวนามาศที่ต้องสูญเสียลูกชายพี่ชายและสามีคนนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยช่วงกล่าวคำไว้อาลัยกันกันตถาวรทำหน้าที่เป็นพิธีกรอ่านประวัติของอ๋อม อรรคพันธ์ต่อมาอุ๋มวรรณภาน้องสาวและดาเรียภรรยาก็ได้ขึ้นกล่าวคำไว้อาลัยให้กับอ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยโดยดาเรียได้บอกลาสามีผู้เป็นที่รักด้วยสีหน้าที่เศร้าหมองเธอกล่าวข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่มีใจความว่าความจริงที่ว่าเธอไม่อยู่ที่นี่กับฉันอีกต่อไปทำให้หัวใจของฉันนั้นแตกสลายและคงไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วฉันปรารถนาให้เธออยู่ในชีวิตของฉัน เธอเป็นความฝันของฉัน ความรักและความคิดถึง เธอจะไม่มีวันเลือนหายไป การมีเธออยู่เคียงข้างทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก หากฉันสัญญา เธอจะมาหาฉันทุกวันใช่ไหม เธออยู่ในใจฉัน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกคำที่เธอให้กับฉัน สำหรับทุกสิ่งที่เธอสอนฉัน สำหรับทุกช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกัน และสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อฉัน และฉันจะอยู่ใกล้เธอตลอดไป ฉันเชื่อมั่นว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง และจะอยู่ด้วยกันในชาติหน้า จากภรรยาที่รักของเธอ ดาเรีย โดยในตอนท้ายดาเรียก็ยังได้พูดเป็นภาษาไทยว่า ฉันคิดถึงคุณและจะรักคุณตลอดไป เรียกได้ว่าเป็นคำพูดที่สุดสะเทือนใจอย่างมากทีเดียวค่ะ ในขณะที่อุ๋มน้องสาวของอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้ขึ้นกล่าวคำอำลาพี่ชายทางน้ำตา โดยสรุปคำกล่าวของเธอได้ว่าจากน้องสาวถึงพี่ชายที่รัก ตั้งแต่เล็กพี่อ๋อมในสายตาอุ๋มเป็นพี่ชายสายโหดที่ไม่ได้อ่อนหวาน เราสองคนสนิทกันมาก โตด้วยการเรียนที่เดียวกัน ครั้งหนึ่งเราต้องจากกันไกลเพราะอุ้มไปอยู่ต่างประเทศ พี่อ๋อมมาส่งที่สนามบิน พร้อมเตรียมผ้าขนหนูมาหนึ่งผืน แล้วแอบร้องไห้เงียบๆคนเดียว พี่อ๋อมเป็นคนรักครอบครัวแบบไม่มีข้อแม้ ทุกครั้งที่อุ๋มมีปัญหาและโทรหาพี่อ๋อมจะมาหาอุ่มทันที พี่อ๋อมจะคอยบอกให้อุ่มดูแลคุณพ่อคุณแม่ตลอด แม้ว่าตัวเองจะป่วย แต่ก็กังวลไม่อยากให้ครอบครัวลำบาก แม้ว่าวันนี้พี่อ๋อมจะไม่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้พี่อ๋อมมองลงมา จะรู้ว่ามีคนรักพี่อ๋อมมากมายเหลือเกิน ในช่วงที่ผ่านมาเราทุกคนในครอบครัวพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติทุกวัน ให้เหมือนว่าเวลาไม่ได้นับถอยหลัง ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ อุ่มไม่ทันได้บอกลาให้พี่อ๋อมได้ยิน อยากบอกว่าอุ่มรักพี่อ๋อมมาก ขอบคุณพี่อ๋อมที่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ถ้าเลือกได้อุ่มอยากให้เรามาเป็นพี่น้องกันอีก เติบโตไปด้วยกันจนแก่ และใช้เวลาอยู่ร่วมกันไปนานๆ ด้วยรักและคิดถึงตลอดค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งใจเมื่อเพื่อนรักอย่างแอมพีรวัสได้ตัดสินใจบวชส่งอ๋อมอรรคพันธ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยพิธีเคลื่อนร่างของพระเอกหนุ่มมีพระสงฆ์3รูปโยงสายสิญจน์ตามด้วยเณรแอมพีรวัสและครอบครัวนมาศนำขบวนวน3รอบก่อนที่จะนำร่างพระเอกหนุ่มขึ้นตั้งบนเมรุและให้แขกที่มาร่วมงานรวมไปถึงเพื่อนๆร่วมวงการได้วางดอกไม้เพื่อแสดงความไว้อาลัยต่ออ๋อมอรรคพันธ์ด้วย ซึ่งนาทีนี้ก็บีบหัวใจสุดๆ เมื่อดาเรียภรรยาสาวของอ๋อมอรรคพันธ์และคุณแม่ยืนเคียงข้างร้องไห้ส่งคนรักสู่สวงสวรรค์ สำหรับอัฐิของพระเอกหนุ่มจะแบ่งออกเป็น4ส่วน โดย2ส่วนแรกจะนำไปลอยอังคารที่ปากน้ำและนำบางส่วนไปลอยที่บริเวณทะเลแถวเกาะเต่า เนื่องจากเป็นสถานที่ที่อ๋อมอรรคพันธ์ชอบไปดำน้ำ สำหรับอีก2ส่วนนั้นจะเก็บไว้ที่บ้านที่กรุงเทพและจะแบ่งไปไว้ที่สถูปของครอบครัวในจังหวัดสงขลาตามลำดับ ความน่ารักของอ๋อมอรรคพันธ์ยังคงอยู่ในใจของทุกๆคนเสมอ แม้ว่าตอนนี้เขาจะจากไปไกลแสนไกล แต่เชื่อว่าเขาจะยังคงอยู่ในหัวใจของเราไม่มีวันลืม ด้วยความไว้อาลัยต่ออ๋อมอรรคพันธ์พระเอกดังในดวงใจของทุกคนตลอดไป